ขอบคุณนะคะ
กะเหลี่ยงของแท้
สุชาดาสนุกเกอร์คลับค่ะ
โค้ชของกินด้วยค่ะ
โอ้โหอันนี้คืออะไรคะ เกิดอะไรขึ้น
พี่สุต้องพูด ไม่เมืองกาญจน์เหรอ
บูลลี่น้อง อย่าบูลลี่
ระวังโดนข้างล่างนะฮะ
ถอยอีกไหมคะ
ต่อยใช่ไหมอย่าระวังโดนข้างล่างนะฮะเบียงขวานิดนึง
ปล่อยไก่ ดีหมดจะมา
That has been apart. Oh yeah, นี่ไง Your cousins that has been apart will be in touch.
Not German ones.
If you're looking for a good spouse,
เออ น่าจะเข้าใจง่ายกว่า
take some time to find one.
เร็วมันกินอยู่ คิมเบอร์ลี่พร้อมวิ่งไหมคะ5 รอบ
เอายัง
ไปแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เริ่มใครไม้สอง
ไปเลย
ใครไม้สองนี่วิ่งเร็วแล้วใช่ไหม
ดีมาก
ไปตัดตรงนู้นดิไปตัดตรงนู้นดิเฮ้ยมันวิ่งจริงเหรอ
กำลังเข้าเช่นใจแล้ว เช่นใจ นิดเดียวนิดเดียว
แล้ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กำลังเข้าเช่นใจแล้ว เช่นใจ
นิดเดียวนิดเดียว
แล้ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตี speed ติด speed
เดี๋ยวเจนจะประกาศนะ
เฮดังๆนะ เอาเฮดังๆนะ ทุกอย่างอยู่ในคลิป
สองสาม
เอ๊
เอ๊ะคิมเบอร์ลี่โดนหลอก
โดนหลอก
กำลังเข้าเส้นใจแล้ว เส้นใจ นิดเดียวนิดเดียว
แล้ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ติด speed
จะประกาศนะ
เฮดังๆนะ เอาเฮดังๆนะ
หนึ่งสองสามเอ๊ะ
โดนหลอก
สองสามเอ๊ะเข้าเส้นใจแล้ว เส้นใจ นิดเดียวนิดเดียว
เร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเจนจะประกาศนะ
เฮดังๆนะ เอาเฮดังๆนะทุกอย่างอยู่ในคลิป
กำลังเข้าเส้นใจแล้ว เส้นใจ นิดเดียวนิดเดียว
แล้ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ติด speed
เจน
เอ๊ะคิมเบอร์ลี่โดนหลอก
โดนหลอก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 
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหม
เรารู้
รู้สึกยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหม
รู้สึกเราไม่ได้แกล้งคิมเบอร์ลี่เลย
ที่หนึ่ง
มาดิพร้อมดิ
นางสาวคิมเบอร์ลี่ รอบที่สอง นางสาวเจนนิเฟอร์ รอบที่สามนางสาวนิด รอบที่สี่นี่คนนี้ อันนี้ไม้ห้า
น้ำเงินแดง ต้องถ่ายรูปกับคุณพ่อ ห้ามอยู่ในเฟรมกับเรา
คืออะไรจะอยู่นี่เหรอ อาคิมเบอร์ลี่
ทำใจอยู่
วิ่งเลย รอบ
เอาเหรอ
ไหนๆต้าก็โดนหลอกมาแล้วต้าต้องทำนะ
ดูดิ มีความสุขกันมากในการแกล้งคิม
Happy
ทุกคนแบบ
มีความสุขไหมต้า
ปีนี้เรายังไม่ได้แกล้งคิมเบอร์ลี่
ดูดิ นิสัยอ่ะ นิสัยมาก ดูดิ มีความสุขกันมากในการแกล้งคิม
Happy
ทุกคนแบบ
มีความสุขไหมต้า
ปีนี้เรายังไม่ได้แกล้งคิมเบอร์ลี่
ดูดิ นิสัยอ่ะ นิสัยมาก
ใจเมื่อกี้แกล้งไปเยอะแล้ว
ห้ามหักหัวคิมนะ ไม่เห็นความชมพูใช่สิ
ต้องไปถ่ายตรงนู้นไหมตรงแสง
อุ้ยใหญ่กันนะคิมอีกอ่ะ เฮ้ยไม้สองมารอดิ
ถ่ายให้หน่อย
โอเค
คิมจะวิ่งผ่านไก่นะ
ฮะ
วิ่งเร็วแล้วใช่ไหม ลองขึ้นมาไหมล่ะ
เร็วเร็ว
กำลังเข้าเส้นใจแล้วเส้นใจ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวเจนขอประกาศนะ เดี๋ยวเจนจะประกาศนะ
เฮดังๆนะ เอาเฮดังๆนะทุกอย่างอยู่ในคลิป
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ คิมเบอร์ลี่โดนหลอก
โดนหลอก
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เรารู้สึกเราไม่ได้แกล้งคิมเบอร์ลี่เลยปีนี้
เย้ เก่งมาก
แต่เมื่อกี้ก็เกือบจะมีคนโดนหลอกอีกนะ
ใคร
โย
จริงเหรอ
จริง
โอ้ยเหนื่อย
คิม
ถ้าพี่สุไม่พูดอ่ะ
ขอบคุณนะ
คิมทำพวกพี่ถือว่าเป็นการน่ะมันก็ได้บุญ
ใช่
คิมทำไมคิมถึงเชื่อ
ทำไมคิมถึงเชื่อล่ะ
เชื่อใครเชื่อพี่สุเหรอ
ใช่
ใครเป็นคนต้นคิด
พี่สุ
พี่สุ ทำไมพี่สุเป็นอย่างเงี้ย
รักน้องอยากให้น้องได้ดี